มันดีขึ้นไปเนี่ยนะ ฟ้าก็ประทานมาใช่ไหม ทุกอย่างมันลงตัวไปหมดนะครับผมไปเยี่ยมมาเลเซียเนี่ยตอนช่วงต้นเดือนมีนาใช่ไหม แล้ว ตอนช่วงปลายเดือนมีนาวันที่30มีนาเนี่ยเขาก็จัดงานนะครับจัดงานประกาศเกียรติคุณให้กับ ผู้นำนะครับของบิทนี่เนี่ยของ BFC ที่เดินทางมา 4,000 คนจากเวียดนามมาร่วมงานที่มาเลเซีย ใช่ไหมฮะนี่คือสิ่งที่พวกเราได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองว่าเฮ้ยนะรวมถึงผู้นำของเราด้วยเนี่ยได้ไปดูได้ไปร่วมงานนะครับได้ไปเห็นด้วยตาตัวเองว่านี่มันสิ่งที่คนทำได้แล้วนี่ใช่ไหมครับนี่มันสิ่งที่เราไม่ต้องภาวะพะวงแล้วว่าเราร่วมกันแบบนี้เนี่ยนะครับเราจะ สำเร็จหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่ามีคนที่สำเร็จอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ตอกย้ำใช่ไหมสิ่งที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะครับว่าเรา ร่วมกันนะครับเรามุมมองของเราร่วมกับ BFC เนี่ยเราจะต้องสำเร็จได้อย่างแน่นอน นะเพราะฉะนั้นนะครับ หลายเดือนที่ผ่านมานะตั้งแต่ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ปลายเดือน มีนานะครับที่เราเดินทางไปมาเลเซียนะทางบิทนี่เนี่ยนะครับทางผู้นำของบิทนี่เนี่ยเดินทางมาทีนี้มาเป็น10กว่าคนเลยนะครับทีมงานของเขาพาทีมงานของเขาด้วย มาที่ประเทศไทยนะครับมาพูดคุยนะมาลงรายละเอียดการร่วมมือกันนะ ต้องบอกเลยว่า โอ้โหเขาตั้งใจมากนะครับเขาอยากจะร่วมมือกับเราเราก็อยากจะร่วมมือเขาใช่ไหมแต่ว่า partner เนี่ยเหมือนเวลาเราแต่งงานใช่ไหมเราจะแต่งงานกับใครเรารักเขาข้างเดียวได้ไหมไม่ได้ถูกไหมครับการแต่งงานหรือว่าการจะร่วมชีวิตด้วยกันเนี่ยทั้งคู่ต้องชอบพอซึ่งกันและกันใช่ไหมเขาก็ตั้งใจอยากจะมาร่วมกับเราเราก็ตั้งใจอยากจะร่วมกับเขาไม่ใช่ว่าใครต้องไปง้อใครใช่ไหมนี่คือนะครับนี่คือความเท่าเทียมกันนี่คือความเห็นพ้องต้องกันนะครับนี่คือความรักใคร่กลมเกลียวกันนะทำให้มูมอและ BFC เนี่ย ต้องบอกเลยว่านะผมเคย ประสบการณ์ของผมเนี่ยการทำธุรกิจนะครับเคยมีการร่วมมือทางธุรกิจมาหลายครั้งหลายตอนนะผมไม่เคยมีครั้งไหนที่ราบรื่นนะแล้วก็ ทำงานได้อย่างสอดคล้องกันมากเท่ากับครั้งนี้มาก่อนเลยนะครับต้องบอกเลยว่าการพัฒนาแอปพลิเคชันของเราให้เชื่อมต่อกับระบบของ BFC เนี่ย บอกเลยนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนระบบหลายๆอย่างของเราไปทั้งหมดเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นะครับสิ่งที่เราพยายามทำให้มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย นะสิ่งที่เราพยายามทำให้มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย มันคือต้องเรียกว่ามันคือสิ่งมหัศจรรย์เลยนะครับ ทำให้เรามีวันนี้นะทำให้วันที่ 1 กรกฎาคมของเราเนี่ยนะสามารถเริ่มต้นได้ นะ ก่อนที่เราจะไปเคาน์ดาวน์กันนะวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าผมมีเรื่องราวดีๆนะผมมี ข้อมูลดีๆ นะครับมีสิ่งที่ผมประทับใจเนี่ยอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับโอ้ตอนนี้นะ